เมื่อสูงให้พี่น้องวันนี้หลายทุกกันในวันที่สิบสองเดือนธันวาคมปีคริสต์สองพันยี่สิบสี่ค่ะเมื่อได้มีหลายข่าวตีมาต่อไต่ใครนี้ เอฟ ซี ผู้ปันแหงดังของรายการกวยการในหัวข้อที่หนึ่งเฮาข่าวมากันลองจุ่มยิบกองวันให้สิกไดตู้ปอมจือในไว้สีติ๊กโตเลยยื้อกันตายเมื่อดังวันกุนไซหิมวันที่ไผ่ออกเต็งบิงไล่ค่ะจึงได้ปอจันยอบจอกเอาคนเมืองกว่าถึงมาสี่ถึงห้าวันเอากว่าไว้ดีละล่ะอำหู้อำหันแหล่กวนดังเฮือนไม่ใจอะไรจุมบันให้ลาลีเฮ็ดฮอตตีกวนเมืองเขานั่งกันยื้อกันตายอันรายการลาดว่าลูกน้องหลายก็ยื้อแบบพวนหูมันซ้ำกว่าเสียงอีสังตังกวนเมืองกวนเมืองอันว่านั่นก็เป็นปอให้เมนาอ่ำมีกองอ่ำมีกังอ่ำกว่าเฮ็ดอีสังตีจุมันให้กุยกะยังไรเลี้ยงเขาปันหมองนกเขียวมาตาสีเที่ยงลูกกว่าเจ้าได้ซ้ำกว่าจอกกว่ายอกกวนเมืองเอากว่าเฮ็ดลายเฮ็ดกุมนิดวันให้สิกไตจื้อสูนมันนำใจลายเอาวันเอาเมืองเอาแผ่นดินอีสังอำใจซึกคัดหานกัดเขียนตึกผู้เขียนเสไดด้วยกวางหันไก่เอาไตขึ้นสูงขึ้นเยอะเหยียบย่ำเอาหัวใจคนเมืองเอาคนเมืองอย่างไฟจอกคนบ้านคนเมืองใดมีดังพิธามีดังพิธามาบนี้สีซอมสูเจอได้ยาวเลี้ยงเข้าเจืออันยื้อปวนหูเสไปออกกว่ากว่าปอที่ละละสูเจอได้ยาวหูหลูเจียละหลูถามเออสูเจอได้ยาวหลูเป็นคนหุงข้าวหุงผักเอออันไหนวานให้ซึกใดจุ่มในอยู่กว่าก็นักน้ำดินหินผาปีน้องทั้งหลายอ่ะมีพรดีสังกาเอาคนเมืองเฮ็ดคาในปานสิบปานลูกสิบล้านเดี๋ยวเมื่อเขาไปเกิดอ่ะลองอำดีเขาเนี่ยเขาเลยหู้มายามเดี๋ยวพี่น้องเขาวนด้วยเขาหาอายุสักจำสี่สิบปีมาลอยๆยังไรหันลายหมึกมาใจเรื่องเพียวงุยคนเมืองมัดจอก กวนเมืองมีดังผิดก็ลีมีก็ลี มัดยอบเอาไว้ก่อนเจ็ดถาม ลองตั้งที่ว่าสูยื้อกันตายเย้ามันกว่าเสียงอีสังดังคนเมือง เตว่ามีโคลายเออเอิงวันสร้างเออวันเทีย กุนทรายเออไผ่ออกเต็งเมียงลายคาเจ้าไหน โคลายมาอยู่แลอ่ำมี เอออันนี้ก็เคยถามถึงจุ่มบ้านให้สึกใดโคเขียวอีกหนึ่งว่า อยู่ดีเลยก็เอาคนเมืองตุกข่าอยู่ดีเลยก็เอาเมืองห้าม อยู่ดีเลยก็เอาคนเมืองใดเฮ็ดคาลิบดีนั่น อาแจ้งเจ้าในเมื่อไหลสู่สำเดกึดลือ ปอกใครน่ะ ปอกใครจื้อใกล้หลีกว่าย้อนหลังเงินดังของ เก็บขอนตั้งนั่นสิได้กะดูกะตันปอกแค่หางวิดีโอ นี่ว่าเฮาคายเฮ็ดตั้งดีเออ ตั้งดีนั่นเฮ็ดเหียงปุ่นก็ ไปด่านนั้นสู่เมือกมาเซเพียวคือมาในครั้งหกสิบปี ตั้งเมือกในซ้ำ หลายแสน ปอกอย่างนั้น อันคนเมืองคู่กลิมคู่กลี อันติดหนี้จ้าบาดเจ้ กวนเจือนเบือนฮักจื้อจากนั้น เฮาโหลดด้วยเหมือนหนังกูก้างเขาเทียนไอ้เขาขางเขา กวนเมืองในเบือนตุ่มสีตา ปีน้องทั้งหลาย เปื่อนอำตื้อ เปื่อน แค่นั้นก็ยุกไว้ ตีสูงเออกวนเมืองใน ย้อนทางลา แต่ได้อยู่ไรนั่นก็กวนเมืองเออเพียนลิ้นที่ในก็ กวนเมืองเออ อันเกิดออกมาเฮ็ดซึกหานั่นก็ลูกดีกวนเมืองมาเออ สองแม่น คือเปิ้นได้เปิ้นม่วนไล่ถึงไหนอะ ปันเฮียงสายเลียงเปิง ปันเฮียงกวนเมือง ให้ฮู้หลีกไล่ ให้มีปิญญา ให้มีเงิน ให้เลียก ให้จ้าคือเฮาอย่าให้ หงหาย คือเฮาอย่าให้เปิ้นเป้กินในเอาตายสิริสลา ซึกอันว่ายิบกองแต่เกียรติขี้คนเมือง ตาเพียนดินน่ะจื้อจ้าเลยคือเปิ้นได้เปิ้นวนจังเนี่ย คือเกี่ยวสิ่ง เกี่ยวตาสี คือสือเทียน สือเลียงเขาเด้ ทุบไปได้ เอายางไผ่ได้ ปล่อยลองน้ำเมาเลยเฮ็ดไหนเอออยู่ปอดของก็มึก อยู่ปอดจานก็ตึก จุ่มในอยู่ป่าก็มีน้ำตอนพอลีสังละจื้อจัด ตาวันเมืองเลตาจึงได้ ปีนอกทั้งหลาย อำปล่อยปันสีปอกย้อนย่อย้อนเทียง ลองเขาจอกยอบกวนเมืองในอยู่ดีรายการก็มาละสองปอกเดียวคนดังเฮินก็เป็นน้ำหูน้ำตา พี่น้องไทยเนี่ย มันก็ป้อไปยามยาจุมันไทยมาจอก ลูกล่างห้าปอมีห้าพี่น้องห้ากว่าเนี่ย ไปก็หูดีว่ามันเป็นจังหือ เออไม่เปิ้นถึงเฮาไม่เฮาถึงเปิ้น กุยกาบ่เป็นลุงเฮาหน้าเฮาอาเฮาปอมีเฮาเนี่ย วันให้จอกกว่าเนี่ยที่รีบว่าดีตายฮะเดียวกว่ายังไพ่เหมือนหนังเป็นข่าวเหมือนเฮาหันเท่านั้นฮะพอดีฮู้ฮะ ใจเขาในมันลามไหลกะพี่น้องทั้งหลาย มันเป็นไตเจียฮะไตตู้ฮะไตปอมฮะกว่าเจียฮะกว่าถามฮะนั้นปลอมความกันเหรอฮะ อันนั้นก็ไตเจียเจียยาวกุยกาตั้งเมืองในได้ตึกเตียกเหมือนเก่า เขาเลยขึงไล่ไหลแทงพี่น้องเฮาเปิดด้วย เอ้ยดีเสียนป้ายเลยเจ้าเมืองใหญ่ ใครดูย้อนถึงว่า ไผมีปุนพร เจ้าสู้ฮะเจ้าพงหานฮะ ก็ไหลในวันไทย อันยังว่นว่า กวนเมือง อ่ำมีดังพิธีสั่ง ถูกลีปล่อยไปได้ อ่ำถูกลีจอกอ่ำถูกลียอก เจ้าสู้ผู้ขันปากเจ้าพงหาน ผู้หาบการลง ต้องถาม ทัดด้วย อีวันกุนไซ หิมันที่แผ่วเป้งวิ่งไล่ค่ะ อันว่ายับคนวันคนเมืองกว่าซึ่งในเต้ห้ามเต้เขามีดังพี่ที่สั่งป้อมมีดังพี่เราปล่อยกันได้พอมีคนเมืองหลง มีเขามีเฮาเฮาเลยกินเขาย้อนเขาเออเนี่ย ให้วานให้ว่นจังเนี่ย ให้เจ้าสู้เจ้าพงหารด้วยแบบนี้นี่ ปีเนาะทั้งหลาย อันนี้ เอามาทัด เอามาลาในการข่าวก็ปอกกำสองปอกกำสามเดียว ไปย้อมปล่อยกัน เมื่อว่าในเลยถามด้วยเทียงกำหนึ่ง ยังไปปล่อยเทียงลูกว่า เลยลองมีดังพิสัง อันยื้อกันตายนั่นได้มันเสียงกันดังคนเมืองคนเมืองมีกองเนี่ยอันนี้ฮวันให้พูดถึง เยาก็จอยทัดกันนี้เนี่ยตรงตักพี่น้องเราข้อที่หนึ่ง สิบสี่ได้เข้าคามาโดย ผู้ลงเรียน ผู้กัดเขียนภายใต้ อันเมืองไทยห้องว่านักวิชาการ เฮ็ดสังลา แม่ครูเตรียมต่าง ลาดีสังมาเหนือออนไลน์มือว่า อีดีเสียนไปก็คัดใจสิได้ แชร์เอาไว้เหมือนกัน ปีน้องทั้งหลาย เที่ยง หลายๆก็ก็ตัวนั้น ที่เฮาคาหัน อันแม่ครูลาดนั่นจือใจติๆว่าว่า หัวข้อเตรียมว่า ยามยาม อันนี้ความไทยนะ ยามยาม คาไลเมือง อ่ำเปืองไพ สร้างไตเงือ ทุบไตกู หิมอ่อนโหโกเป้ปุ่น ลุ่นมาโหสิปีอันดีสิ่งหมดเย้า เก้าเนกากาเนเก้า เล่าว่าเหมือนกัน อันเตเป็นแต่ ลูกตีข้ามันค่ายเป็นข้าขี่ กวนเก่าก็เฮ็ดเก่าเก ห้ามพื้นสีกวนหมอและอึบอึบอึบ เงาลายสึกไต อามาบานให้ห้ายามเดี๋ยวเป็นจังหือ ปีน้องเขาว่า รุ่นมาสิบปีเมือง พอสิบปีในเมืองไทยเป็นห้องว่า ทศวรรษ ปอปากปีในเมืองห้องว่าศตวรรษ หนึ่งทศวรรษ โหสิบปีมันยาวอันสึกได้รุ่นมา จองแม่ ยิบกองกลางไอ้สางเล่าสางเล่าปีกินก้นวันก้นเมือง เรื่องจึงหิมกันเฮ็ดขุน หิมนาทีนาทีซ่อนก้นเมืองไรหาไรมาป้าไรกัน เป็นหือหลากกำใน ตีก้าในกองใครมีอะลูกเข้าลิ้นเมืองก็ยอ ไปดีเสียนไปตัวเด้ กุยกะเมคูก็ปันฟังปันสติ จุ่มกำกองใต้ดาสีบา อย่าไปทางใหญ่ดูกับ เฮาในอยู่ในเงาลายลูกพื้นอ่ำมีเผาเป็นขุน เสื้อผ้าหมุนสุนหุนก็เย่าหลูมีน้ำกัดสิเรวัดตึกโตเก็บขี่วานเมืองเออ ใส่คู่ลงดังไว้เปลืมมากมาก ขึ้นกลับเหมือนหนังเมืองก้อนขอก็ มันจะเงาลายใจ อะไรสึกได้ดีบอกใจ หลูหมอเฮ็ดหลูหมอสร้าง จุ่มไหลเผา จันจันเจ้าเก่าสูง เย่าก็อยู่ปุงจามเมืองละเลี้ยวก้อนขอ ห่างที่ห่างตือ อ่ำใส่ใจกวนเมือง อ่ำคอนเฮียงบ่ไหน หรือสีตุกเตี่ยมันมีอย่างพี่น้องทั้งหลาย อันเป็นจังได๋ ยามยาม คาไลเมืองอ่ำเปืองไผ ไตมังก็เด่มผู้ดีปองมังก็ก็ หู้ย มันได้มี เฮาคลายวันคลายเมืองในเฮาได้ได้ ให้คนเมืองเฮานั่นหูปางตาเลี้ยงมีปิญญา มีดังหู จงใจหาเลียดเซียวเกียรติขี่คนเมืองเขากว่าตาไปตั้งอยู่เศร้ากินสร้างให้รอดพี่ขิน จีดีเซียนตั้งเฮาใครหางเฮาเฮ็ดสังเฮาอยู่ในเงาไล่ทางไหน ใครเมืองในหลุมหมอเปืองไผ่ เอออย่าไปเฮ็ดสึกใต้กาโปเตีย คลายเมืองอำเปิงไผ่ สร้างใต้เงือทูบใต้กูปองว่าหังลา หลอกกันนิดๆหน่อยแน่ จ้า ญาณถือนั่นคือเอาตายไปแล้วไหม เฮ้ไหนน่ะสร้างใต้เงือ ปันเฮียงจุ่มนั่นจุ่มไหนได้ผังดีไปไหม เฮ้ไหนน่ะ จับผักไหนนะยางไผ่อะ เห็นไหม เออสร้างให้ใต้เงือน่ะแน่ หลอกให้ใต้กูน่ะ ปีหน้าทั้งหลาย จ้องใจลองขึ้นเยอะเลยจริงเนี่ย อ่า คนเมืองหนังคือวันดีขึ้นเงินดีคอนวันอื่นเมืองดีขึ้นอย่างเอ๊ให้เขา เฮ็ดอะไรสร้างไงผูกซ้อมมาหาบ้านเอามีไง เอาซื้อได้เฮ็ด เอาข้าวสารมาเลยเอาวัวมาเลยเอาควายมาเลย พี่น้องก็หูอยู่ว่าเมืองเฮาผูกซ้อมมีสังกองปอกอะไรซ้ำย้อนกินกันอยู่ดิกๆเนี่ย เฮ็ดอะไรคนเมืองจันทน์เฮ็ดอะไรคนเมืองผ่านในกว่าทั้งหลาย เอออันไหนขนาดสิบไตอันว่านั้น บางจุ้มๆในมันหนาสีโจรเนี่ยเนี่ยอันไหนเสียนไปลานก็เหลียวนะ อืม นี่เป็นจังนั้นกะ สร้างไตเงือทูบไตโกหิมอ่อนโหโกเป้ปุ่น ลุนมาโหสิปีอันหลีเสียงหมดเย้าอ่า จองเมียน ฮะ หิมอ่อนโหโกเป้ปุ่น ลุนมาเย้าโหสิปีหกสิบปีเที่ยงรู้ก่อนนะ ปีดอกทั้งหลาย เฮาหลูหมอเป่าหมอสดป้อเฮาหมอเป่าเป่าสดๆเนี่ยเฮาได้เฮ็ดอยู่ไรจุ่มเฮาเนี่ย คนเมืองใครตายเด้เป็นหังตายล่ะสุใครตายก็ก็ดีเป็นจังได๋มา คนเมืองทุกข้าก็ไรใส่ใจหลู่สร้างขอนวันให้ไว้บ่อย่าง เจ้าแม่น คนเมืองใครไปกว่าเมืองไทยเมืองขี่ใครกว่าตีที่แล้วก็ลองของสู่บ่วานให้อ่ำกวนปังก็ปล่อย อันนี้ผู้อ่อนโห เออพี่น้องเขาวนด้วยเงาลายใต้เนี่ยมันเปลี่ยนไปจังได๋ นะ หิมอ่อนหูโกเป้ปุ่นลุนมาหูสิปีอันหลีเสียงหมดเย้า อันหลีเนี่ยมันเหลืออีสังว่ามื้อเหลียวว่า จื้ออ่ะ แต่ว่าจื้อก็ซ้ำ มีดี โค ตักสิกมีไม้โคเขียวห้าก็บ่ขายกินอ่ะ เออ อันหลีมันแน่สุดเสียงอ่ะหมด มีหยัง พี่น้องเฮาว่า เจียนใจ อันหลีบ้านให้เนี่ยเอามาหนีเสียนไปแล้วมันหลีสัง อะไรเก็บขอนเขาอึ่งด้าห้องให้ได้ให้เกียงมาหลูนเจ้านั่นเนี่ยก็ปอกแค่พังเฮ็ดตั้งดีเขาแหละนั่นฮะ อันนั้นก็กว่าขี้เน็กเต็กเต็งหมีบเงียนคนเมืองเป็นน้ำหูน้ำตา ใช่ อย่าเอามาหลูนเจ้า พออะไรกูสู่ว่าคนเมืองเออสุดดีเขาดีบุญเจ้ามากกันรู้จะว่าจุมันให้มีตึกให้ลอกหน้าน่ะ อ่า เขาเหตุการณ์ทางลากำกองให้ได้เฮ็ดโจรเนี่ยนะใจเฮ็ดซึกแต่ตึกมันเอาวันเอาเมืองนู้ จองเหมือนกู้ก้างหรือเหมือนเขียนเองจองเหมือนค้างเขา ความซื้อในป้อเปิ้นลาดในใจก็อยากกำมานำกู้เนี่ยยอมรับ จองแม่ อ่า คาไลเมืองอำเปิงไผสร้างไตงือทุกไตกูหิมอ่อนหูกูเป้ปุ่นลุนมาหูสิปีอันหลีเสียงหมดยาว อันหลีเสียงหมดแล้วมียาว ลองดีบ้านให้นะมียาวพี่น้องทั้งหลายเสียงอ่ะหมดแล้ว นะ เดี๋ยวเราไปตามเตื้องไอ้เกียรติขี้ก้นเมืองเออ เออเจ้าสังขาวเมตตาปันมาเฮาเนี่ยพร้อมแล้วที่ตายละคนเมืองเนี่ย เหมือนหูเป่าลงเขาลาดนั่นก็มันเป็นลมพุ่งลมผูเลยล่ะ นะ อันดีมันมีอย่างอ่ะพี่น้องทั้งหลาย เนี่ยอันลีเสียงหมดเยี่ยว เก้านี่กากานี่เก้า ของแม่น เฮี้ยงล่ะ คุณสาแล้วมีเขียวเนี่ยจ้าเหมือนกัน เออ คุณสาเนี่ยมันเหตุการณ์เมืองได้หรอเข้าใจ มันนำกับโคตรคุยอะประมาณชาสองปีจุมบ้านไทย คุณสาเฮ็ดบ่ได้ตาย เสือเทียนอยู่ไรเพื่อนก็อยู่ในลาซิวอันกูกลางเอามือยื้อไปนั่นมือเผาไว้นั่น แม่ เป่าเป่าสดสด นี่คุณสา เออคุณสาลีก็ว่าลีก็ว่าคุณสาตายมันแล้วสิ่งกลางไปอ่ะกุ้ยกามวันเมื่อไรเฮ็ดสังในเป็นกะล่าลงกับโฮมเลยมาผิวใต้ไหนจุมบ้านไทย ฮะ เออในตัวมันแน่ มือนั่นปานคุณสานี่แหละ มือนั่นปานสือเทียนนี่แหละ กำในปานพาลากำในเฮ็ดสังในห้องพร้อมกัน เฮ็ดสังในบุกกันไล่ เก้านี้กากานี้เก้า ปีน้าทั้งหลาย เอออันไหนมันปิดไว้จังไหน เก้านี้กากานี้เก้าเล่าเว้าหนังกัน เล่าเว้าเหมือนกันอันดีเป็นเต้ ลูกตีข้ามัน ค่ายเป็นข้าขี้ เจ้าจ้ะ เป็นคาลิบคาลอบคาปิดคาปอดหยองอ่อนหยองอิดหยองออดหยองปิดหยองปอดมันปาบแมบไส้กว่า เอากองหาบางปอก็ยื้อติตายติตายเลียนด้านนี้มี ปอนหน้าเปาคริสต์ศักราชหนึ่งกบอกสี่สิบเจ็ด ลิงโฮไม้บางลง กุยกาในครั้งสิบปีนั้นมันก็ส่งเฮียงศึกเสด็จขึ้นมาอย่างปอนหน้าเปาซึ่งนั่นเนี่ยเจ็ดสิบปีเออมันมาอยู่เมืองใต้ จองแม่นจองมันมาอยู่หึงห้าเฮ็ดสังอยู่จองใจเมนางขึ้นคำนางข้าหอเจ้าสวยเตียกเจ้าผ้ามึงยองหุยเนี่ยหนึ่งเอกว่าหกสิบสี่เนี่ยก่อตั้งมันตั้งแต่ เอส เอ ส เอ ตาตึกมันน่ะตาเมืองใต้ก้อนขอก้อยกาสือเทียนเขาเอาตับซึกของนางขึ้นคำเสียหากินกว่าโฮมคอมมิวนิสต์เพียวมวยคนเมืองปานสิบปานจองใจอันนี้เขาถามกันซื่อเสือเทียนเขาโฮมมือกันเสด็จถีบเป็ดนางขึ้นคำปวนหูจองใจห้าเจไหนก็ลาดมาเลยเออพี่น้องทั้งหลายเป็นคามานมาเนี่ยมันจะปีเดียวกับหกสิบเจ็ดสิบปีกะสืบเสียในที่เลยเป็นคาขี่เหลียงเมื่อหนังจุ้มยิบกองกลางและเมืองใต้ใช่ไหมลองเตมันเตมีส่วนในส่วนเปลี่ยนห้าคุยกะจ้างเปลี่ยนก็ไรอยู่กุยแต่เลยถ่อมอาณาจักรเมืองขี่ขี่เป็นคอมมิวนิสต์เจ้าตาหน้าหลงกำเดียวซึกกันอยู่ในจับแดนนี้เนี่ยแต่เลยถ่อมขี่ให้เป็นการขี่ปอติก็แต่เลยตายย้อนขี่มันเป็นที่นั้นมาก็ในได้ก้นหมอด้วยกวางหันไก่ในมันเป็นอาณาจักรของเมืองขี่ทิ้งขีดยางเข้ามาเออตบเข้าก็เอาเมืองใต้ปาตีห้ำบาเมืองมาเนอะขี่ในโลภะเยอะมันก็น่าในลานนี้เออพี่น้องเขาว่าลูกตีคามันค่ายเป็นคาขี่กวนเก่าก็เฮ็ดเก่าเก่ห้ามพื้นสีกวนโมและอึบอึบอึบอาจารย์เจ้าสึกลงเนี่ยเอาเมียล่ะเจ้าหาลงก็เนี่ยเปลี่ยนอันลงมันหลายๆด้วยเขาเปลี่ยนขุนหลายๆเฮ็ดขุนหลายๆน่ะแน่กวนเก่าก็เฮ็ดเก่าเก่อาจารย์พื้นสีกวนมอมมีนะก็มันมีพระหุงเลี้ยงเขาน่ะเขาเป็นขุนหลายๆน่ะอาจารย์เนี่ยเป็นเจ้าหลายๆน่ะพี่น้องเขาว่าเออก็ได้เลยเป็นคืออะไรก็มันฮะอึบะเหลือน้ำเนียงเนี่ยเป่าสดเป่าสดหลงเมาเป่าหลงเมาสดการเจือจากการวันเมืองการเจือคือในเผาเฮ็ดก่อมันไหลก็อยู่ไล่ในปรุงจามได้เด้ซุ้มจงแม่เออเมื่อว่าแสนป้ายลาดว่าจะเห็นซึกโหลตึกโหลโทโหลเอาอ่ะพอมีดื้อตาสองแม่แต่ตื้อถีเนี่ยยังหลูได้โทเสือป้อมทุ่มของมันได้ตื้อเลยเพราะกำกองไอ้เป่าสดเป่าสดแต่ย้อนกินข้าวสารคนเมืองใต้ก็ไอ้พวกนี้เป็นมรณะกาล่าลงเจ้าคือเมืองสันลอยก็เหนียวเออเฮ็ดซึกก็ตรงดับพี่น้องเฮาค่ะมือไหนเมืองสูงครับ